บทที่สิบสอง บอทบท ทอีทีไม้เอกที่ บทที่ สิบสอง เจ้าแก่ เข้า มา หาโต ขาเจ้าแก่ ดู เกะกะ โต เห่า เจ้าแก่ มานี ดุโต ไม่ ให้ เห่า โต ก็ ไม่ เห่า เจ้าแก่ เข้าไป หา สีเทา สีเทา ขู่ ฟู่ฟู่ ชูใจ ดุ สีเทา ไม่ให้ ขู่ สีเทา ก็ ไม่ขู่ เจ้าแก่ พอใจ เจ้าแก่ จอเอาเจาไม้โทเจ้า กอแอแกไม้เอกแก่ เจ้าแก่ เข้า ขอเอาเขาไม้โทเข้า มา มออามา หา หออาหา โต ตอโอโต ขา ขออาขา เจ้าแก่ จอเอาเจาไม้โทเจ้า กอแอแกไม้เอกแก่ เจ้าแก่ ดู ดออูดู เกะกะ กอเอะเกะ กออะกะ เกะกะ โต ตอโอโต เห่า หอเอาเหา ไม้เอกเห่า เจ้าแก่ จอเอาเจาไม้โทเจ้า กอแอแกไม้เอกแก่ เจ้าแก่ มานี มออามา นออีนี มานี ดุ ดออุดุ โต ตอโอโต ไม่ มอไอไม ไม้เอกไม่ ให้ หอไอไห ไม้โทให้ เห่า หอเอาเหา ไม้เอกเห่า โต ตอโอโต ก็ กออกอ ไต่คูก็ ไม่ มอไอไม ไม้เอกไม่ เห่า หอเอาเหา ไม้เอกเห่า เจ้าแก่ จอเอาเจา ไม้โทเจ้า กอแอแก ไม้เอกแก่ เจ้าแก่ เข้า ขอเอาเขา ไม้โทเข้า ไป ปอไอไป หา หออาหา สีเทา สออีสี ทอเอาเทา สีเทา สีเทา สออีสี ทอเอาเทา สีเทา ขู่ ขออูขู ไม้เอกขู่ ฟู่ ฟออูฟู ไม้เอกฟู่ ฟู่ ฟออูฟู ไม้เอกฟู่ ชูใจ ชออูชู จอไอใจ ชูใจ ดุ ดออุดุ สีเทา สออีสี ทอเอาเทา สีเทา ไม่ มอไอไม ไม้เอกไม่ ให้ หอไอไห ไม้โทให้ ขู่ ขออูขู ไม้เอกขู่ สีเทา สออีสี ทอเอาเทา สีเทา ก็ กออกอ ไต่คูก็ ไม่ มอไอไม ไม้เอกไม่ ขู่ ขออูขู ไม้เอกขู่ เจ้าแก่ จอเอาเจา ไม้โทเจ้า กอแอแก ไม้เอกแก่ เจ้าแก่ พอใจ พออพอ จอไอใจ พอใจ แบบฝึก บอแอบอแบบ ฝออึกอฝึก แบบฝึก หนึ่ง ฝึกอ่าน ให้อ่านว่า กอเอะเกะ เกะ กอเอะเกะ เกะ เอะ อเอะเอะ เอะ เบะ บอเอะเบะ เบะ เตะ ตอเอะเตะ เตะ เหะ หอเอะเหะ เหะ เขะ ขอเอะเขะ เขะ เละ ลอเอะเละ เละ เทะ ทอเอะเทะ เทะ เฟะ ฟอเอะเฟะ เฟะ เกะ กะ กอเอะเกะ กออะกะ เกะ กะ เอะอะ อเอะเอะ ออะอะ เอะอะ จะเตะ จออะจะ ตอเอะเตะ จะเตะ เหะหะ หอเอะเหะ หออะหะ เหะหะ เขะขะ ขอเอะเขะ ขออะขะ เขะขะ เละเทะ ลอเอะเละ ทอเอะเทะ เละเทะ เฟะฟะ ฟอเอะเฟะ ฟออะฟะ เฟะฟะ เละเฟะ ลอเอะเละ ฟอเอะเฟะ เละเฟะ เละละ ลอเอะเละ ลออะละ เละละ สอง ฝึกผัน ให้อ่านว่า ขออาขา ขาเอกข่า ขาโทค่า ขาข่าค่า เขา ขอเอาเขา เขาเอกเข่า เขาโทเข้า เขาเข่าเข้า สู สออูสู สูเอกสู่ สูโทสู้ สูสู่สู้ หอ หออหอ หอเอกห่อ หอโทฮ่อ หอห่อฮ่อ ไถ ถอไอไถ ไถเอกไถ่ ไถโทไท่ ไถไถ่ไท่ แส สอแอแส แสเอกแส่ แสโทแซ่ แส แส่แซ่ สาม ฝึกอ่านคำต่อไปนี้ โดยให้ปิดรูปวรรณยุกต์ ออกเสียงคำเดิม แล้วออกเสียงวรรณยุกต์ อ่านครบคำดังนี้ ขาเอกข่า ข่า ขาเอกข่า ส่า สาเอกส่า ค่า ขาโทค่า ท่า ถาโทท่า ห้า หาโทห้า ขี่ ขีเอกขี่ ถี่ ถีเอกถี่ สี่ สีเอกสี่ ถ่อ ถอเอกถ่อ ส่อ สอเอกส่อ ขู่ ขูเอกขู่ สู่ สูเอกสู่ สู้ สูโทสู้ ไข่ ไขเอกไข่ ใส่ ไสเอกใส่ ให้ ไหโทให้ ไข้ ไขโทไข้ เข่า เขาเอกเข่า เห่า เหาเอกเห่า ข้อ ขอโทข้อ ห่อ หอเอกห่อ ถั่ว ถัวเอกถั่ว เข้า เขาโทเข้า เถาถั่ว ถอเอาเถา ถออัวถัวเอกถั่ว เถาถั่ว หัวเข่า หออัวหัว ขอเอาเขาเอกเข่า หัวเข่า เข้าถ้ำ ขอเอาเขาโทเข้า ถออำถำโทถ้ำ เข้าถ้ำ งูเห่า งออูงู หอเอาเหาเอกเห่า งูเห่า เข้าสู้ ขอเอาเขาโทเข้า สออูสูโทสู้ เข้าสู้ สู่ขอ สออูสูเอกสู่ ขออขอ สู่ขอ มีถ่อ มออีมี ถออถอเอกถ่อ มีถ่อ ไส้ไก่ สอไอไสโทไส้ กอไอไกเอกไก่ ไส้ไก่ ไข่ไก่ ขอไอไขเอกไข่ กอไอไกเอกไก่ ไข่ไก่ ใส่ตู้ สอไอไสเอกใส่ ตออูตูโทตู้ ใส่ตู้ ใส่ไส้ สอไอไสเอกใส่ สอไอไสโทไส้ ใส่ไส้ ไข้ป่า ขอไอไขโทไข้ ปออาปาเอกป่า ไข้ป่า ข้าเจ้า ขออาขาโทข้า จอเอาเจาโทเจ้า ข้าเจ้า เต้าหู้ ตอเอาเตาโทเต้า หออูหูโทฮู้ เต้าหู้ มีไข้ มออีมี ขอไอไขโทไข้ มีไข้ ใส่ใจ สอไอไสเอกใส่ จอไอใจ ใส่ใจ เข้าไปเอายาทาเข่าให้เขาที